เมล่อนที่คาดว่าจะตัดได้ในเดือนกุมภาประมาณวันที่ 14 นะ อยู่ในโรงเรือนแรกเลย พอมาจากถนน ก็จะเจอโรงแรกเลย ตอนเนี้ยทุกอย่างก็ดูสมบูรณ์ดีนะ อันเนี้ยจันฉายลูกรียาว แต่ลูกเขาจะยาวๆนิดนึง อาจจะเป็นเพราะว่าอากาศมันแปรปรวนอะนะ เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อน ก็ใหญ่พอสมควร ตอนนี้ข้อต่ำๆเริ่มให้สีแล้วนะ จะเป็นสีเหลืองแล้ว แต่พอข้อสูงขึ้นไปเนี่ยอย่างเงี้ย ก็ยังไม่เหลือง ส่วนตะข่ายก็ถือว่าลูกเล็ก แต่ไอ้พันธุ์สีเรียบผิวเรียบสีทองแบบเนี้ย มันขายดีใช่ไหมที่ละออฟาร์ม ก็นี่แหละ หวานกรอบไม่มีกลิ่น จะมีกลิ่นน้ำผึ้งเล็กๆเนี่ย ก็จะต้องเป็นพันธุ์จันฉาย ส่วนพันธุ์ไข่ทองคำแบบเนี้ยยังไม่เข้าสีนะ ก็ลูกคงไม่โตไปกว่านี้แล้วแหละ เพราะว่านี่มันวันที่เท่าไหร่แล้วล่ะ วันที่ 5 วันที่ 6 แล้ว ก็อีกแค่ 7-8 วันเอง เขาคงไม่โตไปกว่านี้แล้วล่ะ แต่ทีเนี้ยพอเมลอนมันติดระดับไม่เท่ากันเนี่ย เวลาเขาแก่ <coughs> เขาจะแก่ข้อต่ำๆ อย่างต้นเนี้ย เห็นไหม ลูกนิดเดียวเอง แล้วก็ให้สีและเหลืองแล้วเห็นปะ อันเนี้ยโซนต่ำๆเนี่ยมันน่าจะได้ในวันที่ 14 แต่โซนสูงๆเนี่ย มันน่าจะเลยไปอีกสัก 2-3 น่าจะเป็นสัปดาห์แล้วมั้ง เพราะว่ามันยังไม่ได้เข้าสีเหลืองเลยไง ตอนเนี้ยพออากาศมันแปรปรวนเนี่ย ไอ้เจ้าเมลอนเนี่ยมันก็แปรปรวนไปด้วย โรงเนี้ยที่ได้รับเขาฉีดยาฆ่าหญ้ากันในแปลงนา เขาใช้โดรนฉีด มันมีฝุ่นยาฆ่าหญ้า คือเราได้กลิ่นเลยอะ กลิ่นยาฆ่าแมลงหรือยาอะไรสักอย่างนี่แหละ เข้ามาในโรงเรือนนี้เลย มันก็เลยมีผลต่อการเจริญเติบโตของเมลอนเราพอสมควร กู้มาได้ขนาดนี้ก็นับว่าบุญแล้ว ฝั่งเนี้ยพอเขาใกล้กับแปลงนาตรงนู้น ก็จะได้รับผลต่อยาฆ่าหญ้าเยอะหน่อย แต่ก็มันไม่น่าจะเข้าได้นะ แต่มันก็เข้าได้ ก็เอาเถอะ 14 กุมภาได้กินแน่เมลอนที่ละออฟาร์ม อย่าลืมนะ
สำนึกฮักบ้านเกิดซีซั่น 2 จะหมดเขตแล้วนะ
ละออฟาร์ม